เนาะกินอิ่มหนำสำราญแล้วเจเจก็มีของมาฝากเช่นเคยแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ก็อยากจะเข้าไปคุยกับน้องๆว่ารู้สึกยังไงบ้างบ้าง กับกิจกรรมในวันนี้ เริ่มที่น้องคนนี้เลยดีกว่า ชื่ออะไรจ๊ะ น้ำผึ้งชื่อหอมมากๆเลย น้ำผึ้งจากที่ไหนเอ่ย เริ่มเนาะเพราะว่าเมื่อวานเข้าไปหามาเองแล้วก็เป็นไงวันนี้ได้รับความรู้อะไรบ้างกับกิจกรรม เอ็ม เจ Award
ก็ได้ความรู้หลายอย่างค่ะ ถึงแม้จะรู้ว่าทำไม่บ้างนะคะ แต่ก็ได้เรียนรู้สื่อใหม่หลายๆอย่างค่ะ
โอเค แล้วคิดว่าโตไปเนี่ยอยากจะเป็นอะไรอยากจบเรียนจบแล้วว่าเฮ้ยฉันอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็นอยากทำงานด้านสื่อมวลชนนะคะ อยากทำงานเบื้องหลังค่ะถ่ายกล้องอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเลิศเลยเนาะอย่างนี้ทาง เอช อาร์ ของ Voice ที วี ก็คงได้ยินแล้วก็คงจะเข้าใจอะนะว่าน้องต้องการอะไร จุดนี้เจเจก็มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยก็จะเป็นสมุดอ๋อไม่ใช่สมุดโน้ตบุ๊กจ้าเป็นโน้ตบุ๊กอันนี้เก๋กว่า iPad เนาะลูกนะน้องสามารถเขียนแล้วก็ฉีกทิ้งได้ อย่าได้แคร์อ๋อโอเคต่อไปเอาเป็นผู้ชายกันบ้าง จากจากผู้หญิงสวยๆแล้วเราเป็นผู้ชายกันบ้างนะจ๊ะชื่ออะไรลูก
ชื่อบอลครับผม
ชื่อบอลจากอะไรเอ่ยจาก
จากจากราชภัฏเชียงใหม่ครับ
อุ้ยมามาที่เดียวกับพี่คุณน้ำพึ่งเลยเนาะอ่ะแล้ววันนี้เป็นไงกิจกรรมนี้สนุกไหม
ก็วันนี้สนุกมากเลยครับช่วงเช้าก็ได้ความรู้สาระเยอะเลยครับอยากอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมช่วงบ่ายนะครับตอนนี้ครับ
รักอ่ะคือผู้บริหารได้ยินแล้วคงจะตื้นตันใจมากเลยทีเดียวเชียวล่ะรวมถึงเจเจด้วยทั้งนี้และทั้งนั้นเจเจก็มี หนังสือสนุกสุขใจได้ปัญญาของมูลนิธิไทยคมเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้น้องเนาะเอาเอาสมุดโน้ตไปด้วยละกันเพราะว่าเพราะว่าเป็นผู้ชายอะไรคะ เอาไว้มีแรกมีแบบยืดอ่ะ ให้เสื้อเอาสมุดคืนเอ๊ะ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยอ่ะน้องน้องคนนี้นั่งอยู่น้ำเก๋ๆอยู่ตรงนี้นะคะชื่ออะไรลูก
นุ่นค่ะ
ชื่อน้องนุ่นโอเคแล้ววันนี้มาจากที่ไหน
ราชภัฏเชียงใหม่
อุ้ยเหมือนกันเลยสามคนเลยอ่ะวันนี้มายกกองเลยหรือเปล่าลูก
มาทั้งห้องอะค่ะ
มาทั้งห้องรักมากอ่ะอ่ะวันนี้ได้รับความรู้อะไรบ้างกับกิจกรรม เอ็ม เจ
ค่ะหนูก็ได้รับความรู้ใหม่ๆนะคะที่ยังไม่เคยรู้จักอย่างเช่นอย่างเช่นที่เทคโนโลยี สื่อใหม่ค่ะหนูก็เล่นไปแต่ Facebook อะไรเงี้ยค่ะอย่างเราก็ได้มาได้ยินชื่อใหม่ๆแล้วก็อยากจะกลับไปลองทดลองเล่นนะคะ
จ้ะ อืมเลิศมากเลยเรียกว่าได้ความรู้อะไรใหม่ๆกลับไปอีกต่างหากทีนี้น้องคิดว่าอ่ อยากจะส่งผลงานเข้ามาร่วมกับกิจกรรม Multimedia Journalist Award หรือเปล่าเอ่ย
ค่ะอยากค่ะ
อุ้ยตายละ แล้วอย่างนี้พี่ก็คงต้องเอาใจช่วยเนาะขอให้ผลงานของน้องเนี่ยผ่านแล้วก็ได้รับเงินรางวงรางวัลกันไปเดี๋ยวเจ๊แจก ว่าแล้วเชียว
เชียงใหม่ค่ะ
ว่าแล้วเชียว
เหมือนกันค่ะ
เจ๊ก็สองมาตรฐานไม่ได้ว่ะโอเคค่ะ เราสลับเป็นผู้ชายกันบ้างเลยนะจ๊ะ ชื่ออะไรลูก
ชื่อโนตครับ
ชื่อน้องโน้ตน้องโน้ตอยู่ปีไหนแล้ว
ปีสี่แล้วครับ
อย่าบอกว่าราชภัฏเชียงใหม่เหมือนกันนะจ๊ะ
ต้องครับถูกต้องครับ
ถูกต้องอ่ะเห็นไหมเจ๊เดาแม่นมากอ่ะถามเลยละกัน เจ๊สวยหรือเปล่า
ไว้ครับ
เอาเสื้อกี่ตัว ไม่อันนี้ไม่ต้องถามคำถามอื่นเลยอะ โอเคอ่ะนะสาระเนาะอ่ะคิดว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นประโยชน์กับน้องในด้านไหนบ้าง
ในด้านเทคโนโลยีครับแล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างๆที่ ต้องต้องเรียนรู้แล้วก็รู้จักให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้สื่อต่างๆสื่อใหม่ต่างมันก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากมายครับดังนั้นก็ต้องติดตาม
โอเคแล้วคิดว่าเรียนจบไปแล้วเนี่ยอยากจะทำงานด้านไหน ด้านที่เราจบมาหรือว่าอุ๊ยเรียนไปตามอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อยากทำครีเอทีฟอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
อ๋อ
รายการอะไรอย่างเงี้ยครับ
รายการประเภทไหนจ๊ะ
แบบไหนก็ดนตรีเอ่อบันเทิงข่าว
ได้เลยจ้ะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงของน้องๆมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะจ๊ะที่มีความคิดที่ดีให้กับสังคมอ่า ดิฉันในนามมูลนิธิไทยคมอะนะคะก็มีเสื้อ ถือเองบรรยายเองนี่ค่ะเอามาให้น้องนะจ๊ะเอาไปใส่เก๋ๆเนาะใส่ใส่นอนก็ได้
ไปนอนก็ได้
อ่านี่ ฮัลโหลใครที่ได้เสื้อไปเนี่ยใส่ใส่แล้ว อะไรนะเออ add เฟซบุ๊กไอ้ add เฟซบุ๊กของมูลนิธิไทยคม พิมพ์ search คำว่ามูลนิธิไทยคมมาแล้วถ่ายกับเสื้อเนี่ยเดี๋ยวเจ๊ส่งของรางวัลมาให้ที่บ้านเลย จัดไปนะ search คำว่ามูลนิธิไทยคมพิมพ์ภาษาไทยนะ
ครับครับผมครับ
เรามาเวิร์กนี้กันดีกว่า ดูถ้าไม่มาเราจะเงียบเหงาเอาคนนี้เลยค่ะสวยคมเข้มชื่ออะไรคะน้อง
เจค่ะ
ชื่อน้องเจนน้องเจจากอ๋อไม่ใช่นอนราชภัฏละจากที่ไหนเอ่ย พายัพโอเคแล้วอยู่ปีอะไรล่ะจ๊ะลูก
ปีสี่
นะ
นิเทศศาสตร์ นิเทศศาสตร์
โอเค อ่า คิดว่าอ่า อ่าอะไรนะสื่อมวลชนสำคัญไหมสำหรับประเทศไทยเนี่ย
สำคัญค่ะเพราะว่าสื่อมวลชนเนี่ยเป็นเหมือนกับ ส่วนหนึ่งที่จะแบบว่าทำให้ ทำให้ประเทศของเรามีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะเพราะว่าเหมือนกับเป็นกำลังหนึ่งที่จะเป็นเป็น ยังไงอะคล้ายๆว่า
เป็นเหมือนคนนำสารให้กับมวลชนอะไรอย่างนี้ให้ทราบข่าวอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็น ค่ะใช่ค่ะ
จ้ะแล้วโตไปอยากจะเป็นอะไรจ๊ะ
อยากอยากทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีค่ะ
เป็นดีเป็นดีเจอะไร
ค่ะอยากได้
แต่เจ๊ว่าเป็นผู้ประกาศดีกว่านะเพราะว่าสวยนะจ๊ะอ่ะโอเควันนี้เจ๊ก็ให้เลือกเอาอะไร
อยากได้เสื้อ
ว่าละเชียว เอาเอาเอาไปใส่สวยๆนะแล้วอย่างที่บอกไปคือใครได้เสื้อเขาไม่ได้เสื้อหรืออะไรเขาแบบได้สมุดหรืออะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปลง Facebook แล้วก็แท็กมูลนิธิไทยคมมาแล้วก็ถ่ายคู่กับสิ่งที่ได้เลยนะเจ๊เพียงเท่านี้เจ๊ก็ส่งของไปที่บ้านเลยทันทีจ้ะล่ะ โอเค จุดนี้เลือกไม่ได้แล้วเนาะมันจะเป็นเสื้อหรืออะไรเอาน้องคนนี้เลยโลกชื่ออะไรโลก
น้ำค้างค่ะ
น้ำค้างเมื่อกี้เรามีน้ำผึ้งนี่มีน้ำค้างโอเคละอ่ะแล้วทีนี้เรียนที่ไหนจ๊ะ
พายัพค่ะ
มอพายัพก็ไม่น่าถามเลยเนาะก็เวิร์งเขานี่นาอ่าแล้วเป็นยังไงบ้างกับกิจกรรมในวันนี้
ก็สนุก ก็ได้ความรู้อะไรเยอะ
อ่า ความรู้อ่าได้อะไรบ้างอาทิ
network เฟซบุ๊กทวิตเตอร์พวกเนี้ย
แล้วปกตินี่เล่นเล่นอยู่แล้วหรือเปล่าพวกเนี้ย อืมแล้วคิดว่ามันมีประโยชน์กับเราไหมเนี่ยไอ้พวก Facebook Twitter พวกอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะคะแบบอยากรู้อะไรเราก็ได้รู้อะไรเงี้ยเขาบางบางทีเขาเอาคลิปมาลงอะไรประมาณเนี้ยเราก็ได้รู้ได้เห็นว่าเขามาแชร์ประสบการณ์อะไรกันบ้าง
แล้วคิดว่าถ้าหนูจบไปแล้วทำงานในวงการข่าวหรือสื่อสารมวลชนเนี่ยอ่าหนูคิดว่าอยากจะทำอะไรที่ไม่ให้เหมือนคนอื่นบ้างมีไหม
ก็มีบ้าง
บ้างมีมียกตัวอย่างให้เจ๊เจ๊ฟังไหมอ่ะ
ก็อยากทำเกี่ยวกับ network อะไรโซเชียลอะไรพวกนี้ก็ สร้างอะไรขึ้นมาเองบ้างอะไรเงี้ยที่แบบมาดูของเราอะไรเงี้ยนอกเหนือจากเหมือนกับที่ YouTube อะไรพวกเนี้ย
อ๋อเหมือนอยากสร้างเว็บไซต์ของเราเองเลย
ใช่
อย่างเขามีอ่ะ
แนวแนวเหมือน YouTube อะค่ะ
อย่างเขามี Facebook ใช่ไหมหนูก็มี Facebook
แฟนบุ๊กได้ไหมคะ
เอาเอาสิ่งเอาสิ่งที่แบบอ๋อได้ได้แฟนว่าฉันตายแล้วยอมแฟนโยอ่ะโอเคเจ๊ขาจุดนี้จุดนี้เจ๊ก็มีหนังสืออ่าของมูลนิธิไทยคมแล้วก็มีของสมุดโน้ตเนาะเผื่อเอาไว้แลกชงเลคเชอร์ในห้องส่วนกิจกรรมของรางวัลใหญ่ๆเนี่ยติดตามต่อไปได้ในห้องเลยซึ่งเจ๊ก็จะมีอะไรนะเขาเรียกว่า gift voucher gift voucher เนี่ยน้องๆพอเสร็จจากกิจกรรม เอ็ม เจ ของเจ๊แล้วตอนห้าโมงก็สามารถไปแบบเดินเลิศๆเดินต่อแถว โรบินสันไปซื้อของมาประดับประดาตัวเองได้หรือว่าจะเอาซื้อของกินของใช้ได้เลยที่โรบินสันทีเดียวล่ะและวันนี้ช่วงพี่กุ๊กกูเนี่ยก็ต้องลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนบ่ายโมงสิบห้าในหอประชุมนะจ๊ะบ๊ายบาย